นาปันมาน้อยเกือกกี่เท่านั้นจังเมละสังจังอีเท่าจำบ่ให้ได้ดี นามบ่ต้องโยดอกฟานนี่เพียงเขากีตามันผัวบ่อยากดูมันดาโปดในสังดอกมันให้ หนีไปไต่มันพอนขึ้นอยู่โดนเน่งนายนะเดี๋ยวกูตีให้ตายอย่ามาหอนเฮาห้องขอร้องให้ห่างไกล นะ บ่ต้องมารัวอยู่ไกลเดี๋ยวนำไปที่เทงตาเพียงปูปลาอาหารรับประทานนกไข่เนื้อ นี่ไปเสียกูเม็นนานายใหญ่ท้องสาพ่ออยากบ้าดอกตินยองนั้นนายไหลเด้อ แม่เจ้าของบ่อยากมองเบิ่งซ้ำมาอีพี่ยามกอมกันลง นางนี่ไปเด้อนี่ไปตายนอนอกตัวกกไก่บ่เคยขันเมืองน้ำมันบ่มีขายกะเม็นไตคือเว้า นี่ไปแม่ ยายเฒ่ากูบ่เอาให้สินค้านะเบื้องอาหารปูปลายามเมื่อเจ็บป่วยไข้เศร้าไว้ บ่เบิ่งดู กูสิขอบอกให้หัวบ่ให้อยู่มันเครื่องตาเลี้ยงหมูหมายังไข่บ่เลี้ยงเมืองตั้งหลายเท่า หนีไปใส่ยายเท่ากูบ่เอาไว้ซ้ำมันสิเพียงเงินคำบาดยามเจ็บป่วยไข้นะเอาเงินไว้ ตาใจหมอ นะกูขอร้องแล้วก็ให้รีบด่วนลงนี่เดี๋ยวกูตีสิเจ็บตัวอยากคือควรย้อนอยู่ นี่เร็วเร็วนี่ตาตัวอีตามัวเดี๋ยวก่อนนำมา
สิแม่ไปใส่ลูกหลา
นี่ไปเลยอย่าตามกูบ่เคยสิเงือดงอนพอแล้วนายสะอาง
สิแม่ไปใส่ลูกหลาให้แม่อยู่น้ำแม่ลูกหลา
บ่ต้องมาก้าวอ้างว่าเป็นแม่เป็นมารดาอีต้องสายอีต้องมาจังแม่นมึงจังแม่นสั่งนอกมึงให้นะ
โอ้ยบอกแม่ไปทัวแต่ลูกหลา
มาแล้วใบเอาก้อนที่มันดาให้ตายจุ่มนะ
อย่าตีแม่ลูกหลาอย่าตีแม
นี่ไปแม่อีหาง่เงาตีนปากจุ่มมาน้ำไม่ตำสกุล นะ เตรียมตัวนี้อย่าตายปีปาหากินไตนี่ไว้ไว้ อย่ามาโหกูเองพาโลให้ นี่ไปตายไกลนานายมันดาซ้ำเมียงเอานะกูบ่เลี้ยงกูบ่เอานี่ไปเลยบ่ต้องเว้าอีปีเป้าปวดนายลาย น้ำ นี่ไปเลยบ่ต้องเว้า อีปีเป่า น้ำ
สิแม่ไปใส่นะจ๊ะ
ผู้นาย หลายละนาอาณาสัทธา เอ้ย